นี่ก็อยู่กับผมนะครับบอย พระแท้นี่เป็น อี พี พิเศษนะครับ ก็ได้เกิดอุบัติเหตุกับน้องหลังบางใหญ่นะครับ ก็ได้วันวันพฤหัสเนาะที่อยู่เชียร์นะครับ
ใช่มันพฤหัส
ระหว่างผมกับน้องเนี่ย แยกย้ายออกจากกันไป แยกย้ายออกจากก็คือว่า ผมไปเปิดที่ร้านร้านที่เชียงสิทธิ์แล้วน้องก็ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน แล้วได้ยินข้อความส่งมาในกลุ่มว่า รถล้มนะครับไอ้รถรถแบบโดนรถเลยนะ
รถชน
โดนรถชน ผมเลยบอกว่าเป็นไรไหมก็เนี่ยแผลๆก็ประมาณนี้
อ่า
เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาถามออกจากปากน้องเลยนะว่า วันนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะผมก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์คือน้องมันจะเล่าวันนี้เล่าให้ฟังว่า เขาบอกว่าเขามีของดีมีพระดีผมเลยว่าอ่ะอาจจะเป็นอันนี้ก็ต้องใช้ชมนะครับว่า เป็นยังไงบ้างเรื่องเป็นยังไงบ้าง แต่ผมอยากให้น้องพูดตรงนี้นะครับ ต่อหน้าพระเลยนะ
ต่อหน้าพระเลยครับพี่
ให้พูดเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าของผมนี่ต้องเป็นเรื่องจริงนะครับ
ใช่ครับ
ให้เล่าเป็นเรื่องจริงเท่านั้นอ่ะเริ่มต้นที่เองขี่รถออกไปจากเชียร์เลยวันนั้น
ใช่ครับ
ที่พี่ออกมาก่อนพี่ออกมาก่อนถูกป่ะ
อ่า ครับใช่ครับ
อ่าแล้วเป็นไง
ก็วันนั้นเนี่ยผมก็ได้ขับรถออกมาก็สักพักนึงแล้วนะครับก็คือทางกลับบ้านผมเนี่ยผมบ้านผมอยู่บางใหญ่
อ่า อ่า อ่า
นะครับบ้านผมอยู่บางใหญ่แล้วก็ มันจะก็ผมต้องขับไปทางต้องตรงไปทางไทรน้อยก่อน
อ่า
แต่ก็ห่างจากไทรน้อยประมาณประมาณอีกสิบกิโลหรือสิบห้ากิโลประมาณเนี้ยครับ
อ่า
มันเป็นทางที่ว่า เป็นทางหลักและคือขับผมก็ขับเลนซ้ายปกตินะเพราะว่ามอไซค์เนาะ
อ่า
แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีเลนที่ต้องเบี่ยงเข้าเลนหลัก
อ่าอ่า
อ่าก็คือเป็นรถ Fortuner หนึ่งคันนะครับ
ที่ที่เป็นคู่กรณีเลย
ใช่ครับเป็นคู่กรณีผมเลย
อ่า
ก็คือพอผมขับผมก็ขับมาชิวๆอ่ะผมก็ขับมาชิวๆผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็ผมก็ได้ยินเสียงแล้วมาจากทางซ้ายจากข้างหลังทางซ้ายนะครับ
อืมอืม
ผมก็ได้ยินแล้วเฮ้ยแต่มันใกล้มากเลยทำไมรู้สึกว่า
คือคือคือเขาเขาได้บีบบีบแต่รถบีบอะไรไหม
ไม่มีเลยพี่ไม่มีเลยก็คือเหมือนเขาแบบขับมาปกติเลย
ไม่มีเลย คือเขาไม่เห็นเราว่างั้น
ใช่ครับคือหลังจากนั้นนะเขาบอกว่าผมเขาไม่เห็นผมนะครับแต่พอเขาขับมาเนี่ยผมได้ยินเสียงใกล้มากแล้ว
อ่า อ่า
เฮ้ยผมก็คิดว่าเฮ้ยเขาอาจจะต่อตูดผมไป
อ่าอ่า
อ่าตามกันไปอะไรเงี้ย
อ่าอ่านี่ว่าจะขับตามอ่า
แต่ไม่ อ่าแต่ไม่นะครับเขาเบี่ยงละเขาเบียดผมเข้ามาเลย
เบียดนี่คือชนเลย
ใช่พี่เบียดปุ๊บแล้วก็ลากผมไปด้วย
คือชนนี่ลากลากตรงไหนลากไหม รถลากเลยเหรอ
ก็คือ พี่เห็นคนขับไหม
อ่า
ผมกับคนขับอะอยู่กันอย่างนี้เลย
อ่า
อ่าอย่างนี้เลยอยู่หน้ากันอย่างนี้เลยแล้วก็ลากผมไปก็คือรถผมก็เอียงไปกับเขาเลยรถมอเตอร์ไซค์ผมก็เอียงไปกับเขา
อ่า รถมอเตอร์ไซค์ก็เอียงก็ลากมอเตอร์ไซค์นี่ลากไปเลยปะไม่ได้ลากไปเลยปะ
ใช่พี่ลากลากผมกับมอเตอร์ไซค์ไปพร้อมกันเลย
อ่า
รถก็คือรถฟอร์จูเนอร์เนี่ย
ไปประมาณไกลไหม
ลากผม
กี่เมตร
ผมไม่ชัวร์ว่าเท่าไหร่แต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเจ็ดถึงสิบเมตร
โอ้โหก็ถือว่าไกลอยู่นะลากไปแบบติดกับรถไปเลย
ใช่พี่ ใช่พี่
แล้วแล้วทำไมถึงหลุดออกมาได้อะในจังหวะนั้น
คือตอนนั้นเนี่ยก่อนที่จะหลุดออกมาเนี่ย ตอนลากไปเนี่ยขาข้างเนี้ยผมก็ลงเนาะ
อ่า
เป็นขาแรกที่ลงไป
อ่า
พอลงไปปุ๊บเนี่ยเขาก็ลากผมไปเรื่อยอันเนี้ย
อืม
พอถึงระยะหนึ่งเนี่ย มันก็ต้องล้มเนาะล้มทีเนี้ย ล้มลงไปเนี่ย หัวผมเนี่ยเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถฟอร์จูเนอร์ทำไมผมทำไม
เขาหัวเข้าไปเลยเหรอ
ใช่ผมทำไมผมกล้าพูดอย่างนี้เพราะว่าผมใส่หมวกกันน็อกเนี่ยแล้วตอนล้มลงไปเนี่ยผมเงยหน้าขึ้นเนี่ยผมเห็นใต้ท้องรถเลย
เออ
อ่าผมเห็นใต้ท้องรถเลยแล้วผมก็โหแล้วในเว็บเว็บหนึ่งเลยมันขึ้นมาโดนเหยียบหัวแน่
อืม
ใช่พี่โดนเหยียบหัวแน่
แล้วก็คือเขาเบรกหรือยังไงหรือเขาแบบจอดรถดูเราหรือไงจังหวะนั้นเป็นยังไง
ๆไม่พี่ปุ๊บพอผมเห็นพอผมเห็นใต้ท้องรถเนี่ย
อืม
อยู่ๆเหมือนผมถูกดึงออกมา
ดึงออกมา
ใช่พี่
อ่า
ผมแค่ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมถูกดึงออกมาแล้วภาพมันก็ตัดไปตรงแบบผมยืนแล้ว ก็คือมันล้มเสร็จแล้วรถมันรถมอไซค์ผมพลิกไปหลายตลบแล้ว
อืม อ่า
แล้วผมก็ยืนขึ้น
ยืนก็เฉยๆเลยนะ
ยืนขึ้นเฉยๆเลยเหมือนแบบไม่ได้เป็นอะไรเลย
อ่า เออ
แล้ว คนขับเนี่ยเป็นผู้หญิง เขาวิ่งวิ่งมาหาผมแล้วบอกเฮ้ยเป็นอะไรไหมพี่
อ๋อ อ่า
ขอโทษนะขอโทษนะแต่ผมก็ไม่ได้ตอบอะไรเขาแบบมันมันจุกอยู่มันอะไรเงี้ย
อ่าอ่า คือเราก็แบบช่วงช่วงมันเพิ่งเกิดด้วยเราก็มึนๆงงๆ
ใช่งงๆอยู่เฮ้ยทำไมมันเร็วงี้วะอะไรเงี้ย
อ่า อ๋อแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ที่แบบว่าเออก็ก็ทางทางรถอ่าคู่กรณีก็รับผิดชอบอะไรเราบ้างรับผิดชอบไหมอะไรเงี้ย
ใช่ก็มีประกันมาช่วยเรื่องเคลียร์อะไรเงี้ยครับพี่
อ๋อลงมาเคลียร์อ๋อ ก็ให้พี่เห็นเองส่งส่งรูปมาให้ดูเอ้ยเป็นอะไรวะออกไปพี่เดี๋ยวก็เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเราเชื่อว่าเอาตอนนั้นน่ะคือเราห้อยพระชุดประจำตัวเนี่ยเราห้อยอะไรเราเชื่อไหมเรื่องพุทธคุณเนี่ยเราเชื่อไหม
ใช่ โอ้ตอนผมลุกขึ้นมานะพี่
อ่าเราถามหน่อย
ตอนผมลุกขึ้นมานะผมจับพระเลย
อ่า
ผมแบบโอ้แม่งผมเห็นใต้ท้องรถอ่ะแล้วล้อหลังแม่งจะเหยียบผมแน่ๆในเว็บหนึ่งในเว็บหัวผมแม่งเหยียบหัวผมแน่ๆ
อ่าอ่า อ่าอ่า อ๋อแล้ว
แต่ผมแบบถูกดึงออกมาผมก็ไม่ไม่ทราบว่าเพราะอะไร
คือเพราะอะไรเหมือนกัน
ใช่แต่ผมถูกดึงออกมา
อ่าเพราะเพราะอย่างที่เองอ่ะเล่าให้พี่ฟังเองยังบอกว่าพี่ผมไม่อยากเล่านะจริงๆนะน้องบอกว่า
ใช่พี่
ผมกลัวแบบผมเล่าไปเดี๋ยวคนจะว่าผมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าผมเลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเราเล่าความจริงอ่ะมันไม่ผิดหรอกเราพูดต่อหน้าพระที่เรานี่เลยศรัทธาเลยอย่างเนี้ยพี่ขอถามหน่อยหลังห้อยพระอะไรบ้างอ่ะ
ใช่พี่ ใช่พี่ ก็ชุดประจำตัวเนี่ยจริงๆเป็นพระ
เป็นเป็นที่ห้อยเลยใช่ไหมชุดนี้
เป็นห้อยประจำเลยก็คือเป็น
ไม่จำเป็นต้องพระแพง
ไม่แพงอันนี้ย่อยมากๆเลย
อ่าเอาเอามีอะไรบ้างอ่าลองลองเลย
นะครับ ก็องค์แรกที่ผมห้อยเป็นองค์แรกก็คือเป็นหลวงพ่อคูณปริสุทโธ
หลวงพ่อคูณอันนี้ปีไหน
อันนี้เป็นปีห้าเจ็ดครับ
หลวงพ่อคูณปีห้าเจ็ดนะ
เป็นสร้างบารมีรุ่นสุดท้ายแล้ว
อ่าสร้างสร้างบารมีปีห้าเจ็ดคือรุ่นสุดท้าย
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะไม่แพงหลักร้อย
ไม่แพงหลักร้อยเลยครับ
อ่าแล้วอีกอ่ะ
ใช่ ก็จะเป็นหลวงพ่อเกษมครับอันนี้ก็หลักร้อยเหมือนกัน
หลวงพ่อเกษมปีไหน
ใช่ครับอันนี้ปีสามแปดครับ
หลวงพ่อเกษมปีสามแปดก็ทันหลวงพ่อ
ใช่ครับ
หลวงพ่อเกษมนะหลวงพ่อเกษมด้วยหลักร้อยอันนี้ก็หลักร้อยอ่ะ
ใช่ครับหลวงพ่อเกษม หลักร้อยเหมือนกันครับ
แล้วอีกนะครับ
แล้วก็มีลูกอม
ลูกอมที่ไหนนี่
เป็นของหลวงพ่อชาญณรงค์ครับ
หลวงพ่อชอนนรงค์อ๋ออย่างนี้เท่าไหร่เขาเรียกกันเท่าไหร่
ใช่ครับวัดกรุงเทพ นี่ผมไม่ทราบราคาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้มาใช่ครับ
อันนี้เราไม่รู้ผู้ใหญ่ให้มาอ่าก็ถือว่าไม่รู้แล้วครับอันนี้แล้วเนี่ยท้าวเวสเนี่ย
อันนี้ นี้เช่นเดียวกันผู้ใหญ่ให้มาเป็นท้าวเวสสุวรรณ ปีห้าเก้าวัดสุทัศน์ครับ
อืม อ๋อท้าวเวสปีห้าเก้าสุทัศน์ห้อยสี่สี่องค์นี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับสี่องค์นี้เลย
ก็คือไม่มีองค์อื่นเลยเพราะนั้น
ไม่มีครับมีแค่สี่องค์นี้
อื มเจ้าเองอ่ะเห็นเห็นช่างมาโอ้พี่ชุดนี้เท่าไหร่ก็ไม่ขายแล้วอย่างนี้เลย
ไม่ขายแล้วพี่
เพราะว่าเกิดกับตัวเองเลย
ใช่เนี่ยพอเจอประสบการณ์เนี้ยไม่ไม่ไม่กล้าขายแล้ว
โอ้นี่นี่นี่ก็เป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวดีๆที่ที่ได้แบบว่านำเสนอที่แบบว่าไม่ใช่ดีหรอกพี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดจริงๆเกิดกับน้องจริงๆเพราะว่า
ใช่พี่
มันก็กระทันหันนะเพราะพี่เพิ่งแยกออกเองไป
ใช่
มันก็เองก็โทรกลับมาเอ้ยว่ารถรถผมโดนรถชนรถอ้าวผมก็งง
อืม
ยังโทรกลับไปหาอยู่ก็เลยว่าเออพี่บอกว่าถึงบ้านได้เคลียร์อะไรก็โทรมาก็ถือว่า ผมกับหลังเนี่ยก็เพิ่งรู้จักกันนะไม่ได้รู้จักกันนั้นเพราะว่าน้องมาเช่าผ้าผมน้องเช่าผ้ามาขายผมแล้วก็ผมแล้วก็เช่าผ้าผมบ่อยนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยได้โอกาสก็เลยถือโอกาสถ้าว่ามาสัมภาษณ์น้องหน่อยว่าเออก็อาการทุกวันนี้ก็ดีขึ้นยังหรือว่าเป็นยังไง
ครับ ก็ ก็คือปาฏิหาริย์ที่ผมบอกเลยพี่ก็คือมีแผล
แผลแค่ตรงนี้เลย
ที่เดียวเลยพี่แต่รถล้มนะรถชนผมนะแต่มีแผล
มีที่เดียว แต่แต่รถพังวะรถพังวะ
รถพังอีก
รถพัง
ก็คือตอนเขาชนเนี่ยรถผมพลิกหลายตลบมาก
อืมรถคืออ๋อคือรถพังแล้วรถเนี่ยตอนนี้เราก็ใช้คันอื่นมาใช่ไหมที่นี่อ๋อคือคือรถพังมอไซค์มอไซค์พัง
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับมอเตอร์ไซค์ครับ
ก็ได้ได้ใส่อะไรนะไอ้นี่เลยเออเออเดินเดินเองไม่ได้ไม้ค้ำไม้ค้ำเลย
ใช่พี่มีไม้ค้ำไม้ค้ำใช่ครับ
อ่ะก็ถือว่าให้ขับรถปลอดภัยแล้วกันก็
ใช่
เรื่องนี้ก็เอาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะครับนะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่นะครับก็ถือว่าอ่าพุทธคุณเราอาจจะมองไม่เห็นถ้าเราศรัทธาจริงๆก็อาจจะช่วยเราได้
ใช่ครับ
เนาะอันนี้พี่ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะใครใครติดตามเล่นพระเครื่อง ทุกสายไหมหรือยังไง
ก็ทุกสายเลยครับผมก็รับเช่าไปถึงบ้านเลยนะครับ
อื ม ก็
ใช่ครับฝากไว้ด้วย
โอเคส่วนส่วนใหญ่จะเป็นเหมาผ้าบ้านแล้วส่วนใหญ่จะเป็นเหมาผ้าบ้านโอเคมีอะไรก็มาแบ่งพี่ก็ได้อ่า
ใช่ครับ ใช่ ได้ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณน้องชายมากนะครับน้องหลังครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับผมมากครับผมมากครับ